อืมตักน้ำกินบ่
เออ
เอาเอาไปกินบ่หรือเอาไปใช้เนี่ย
อ้าว
น้อยๆนี่ก็ตำข้าวเป็นเนาะ
ป่า
เมื่อแล้วบัดนี้เนาะ
เอ้ย
ปอกปอกสานบ่
ซีเรียส
นี่ก็บ้านละแอนคือกันเนาะ
อืมบ้านแลนคือกัน
ตัวนี้ปอกแล้วนะ
โอ้โหทาย
ลายบ่ทางนั้นมีจักหลังคาเฮือนทางนั้น ตามเพิ่นไปเบิ่งเอ่อบ้านเราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะบ้านเพิ่น โอ้ เมื่อกะเกียมเฮ็ดข้าวหลามบ่
เออ
อืม ไปไปเก็บมาแต่ป่าเพิ่นบ่เนี่ย
มาลูกไหน
เก็บมาแต่ป่าบ่เนี่ย
เออ
โอ้ หลานน้อยเพิ่นกำลังปอกปอกสานเนาะ
ที่แล้วอยู่บ่
ให้หลานน้อยไปซื้อขนม ซื้อปานกันกินเด้อลาเด้อ
อ่า
<laughs> เออ
ไปรักก่อน
เออเอาคนนี้นะครับผู้ชมถือว่า <laughs> คลิปนี้เรามาอยู่ที่บ้านละแอนเป็นเวลาช่วง บ่ายๆเนาะ บ้านละแอนเมืองเมืองยังเป็นเมืองเซโปนเลยเนาะ อ่าสะหวันนะเขตท่านผู้ชม ถือว่าตอนนี้บรรยากาศกำลังคึกคื้นเนาะตอนนี้เพิ่นอ่า ประชาชนเพิ่นกำลังลงมาตักน้ำตักน้ำห้วยหรือเป็นน้ำน้ำออกบ่อนะ กำลังคึกคื้นเนาะช่วงบ่ายๆเพราะว่าเพิ่นก็เตรียมเฮ็ดบุญมื้ออื่นเด้บุญกินงะหรือว่าบุญ อ่าเปิดประตูเล้าเข้าใหม่เพิ่นเนาะตอนนี้เพิ่นก็เริ่มกะเกียม อ่าน้ำแล้วก็ ข้าวปลาอาหารแล้วไว้รับแขกมื้ออื่นนะ เวลาเพิ่นไปให้ไปหยังเพิ่นก็ไปตัดหวายมามาไว้แกงใส่กระดูกใส่หยังนะ รับแขกเด้เพิ่นไปแล้วเต็มแล้วเพิ่นก็เมื่อแล้วเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นภาพวิถีชีวิตของคนลาวในชนบท อันยามห้วยเลยเนาะเพิ่นอยากอาบน้ำแต่ว่าทีมงานเรายัง <laughs> ยังถ่ายทำบ่แล้วเนาะอาจังใดก็สิฟ้าวถ่ายทำแล้วก็ฟ้าวกลับให้พี่น้องเพิ่นอาบน้ำเพราะว่าเพิ่นอาบน้ำห้วยเด้ท่านผู้ชมไปชมคลิปกัน โอ้ นั่นบ่ ผู้สาวน้อยนี่ ผู้สาวน้อยบ่น่ะ ผู้สาว
เออ
โอ้
ชาวไอ้
ซื้อนะได้ผู้สาวนะ
ขายแปดรา
ตามมาตักน้ำนะท่านผู้ชม
มื้อเนี่ยแหละ ปลาพลาดอยู่ลุ่มมันก็
เย็ดก่อน
เห็นมันแตก
กินเลย
นำไปกินก็บ่ได้
อ้าวอย่าพาปากเจโอ้
อืม
กินเลย
สมัยก่อนใช้มักน้ำเต้าเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนมาใส่อันกระตุกน้ำแล้ว มันบ่แตกเพิ่นว่ามันใช้ได้โดนกว่า เมื่อแล้วบ่น่ะ เมื่อแล้วแล้วเนาะ
มาแล้ว
แล้วเมื่อ
โอ
แล้วนั่งอ้ยู่ไหน
แล้วจ้ะมักน้ำเต้างามเนาะ อืม อร่วยบ่ <laughs> อร่วยเนาะภาษาภาษาเพิ่นว่าอร่วย ภาษาบ้านเราเอิ้นมักน้ำเต้า
ภาษา
<laughs> เออ
ภาษาบ่ให้ภาษา
พุ่นผู้สาว
ภาษา
เกี่ยมแล้วเพิ่นเกี่ยมขึ้นแล้วเนาะ
คือปลาพันในเปาะจังเนี่ย
Nào.
เนี่ยเปาะมาทำไม
Thấy. Thấy. Bây giờ ba sẽ đào bị nè.
เนี่ยเพิ่นมา
โอ้หลายขนาด
ตักน้ำห้วยเตรียมงานบุญงานบุญมื้ออื่นเนาะรับแขก แต่ว่าต้องใช้น้ำหลาย แต่ว่าน้ำนี้เพิ่นเอาไปกินเนาะแต่ว่าเบิดเบิดบ้านนี่เพิ่นมาใช้น้ำบ่อนเดียวนี่นะท่านผู้ชมเนาะ ไปแล้วเนาะ
Vợ vay, nào bà, nó nào.
เมื่อแล้วบัดนี้เนาะ
นี่เต็มเลย เต็มหาบแล้วเมื่อแล้ว
มักน้ำเต้าเพิ่นงามเนาะ ไปแล้ว
Mà thì đâu có chuyện này. Ao, phơi đào, ao, phơi đào.
อ๋อที่ว่า ที่ว่าการล้างกระตุกเพิ่นก็ใช้วิธีแบบว่า
Nào thì mà
เอาเอาทรายหรือเอาหินเข้าไปใส่ในกระตุกแล้วก็สั่นๆๆจังซั้นเนาะ เพราะว่ากระตุกบางหน่วยเนี่ยมันขึ้น ขึ้นเทาออกเทาออกไข่ เพิ่นก็ต้องใช้วิธีล้างจังซั้นล่ะครับท่านผู้ชม
เจ้ามาทางพุทธ
ให้สะอาดดี
เอามีมีบ้านคนบ่อยู่นะ
เนาะ อ่าบ่ได้ไกลแสดงว่าบ่ได้ไกล
เอา บ้านหยัง
บ้าน บ้านหยังเจ้าอยู่บ้านหยัง
บ้านละแอนคือกันคือกัน
บ้านละแอน
อ้าว
เออ ทางทางนี้ก็บ้านละแอน
มีบ้านคนบ่
นี่ก็ละแอน
ละแอน
เออบ่ฮู้ได้ว่าทางนี้มีเฮือนคน
นั่น
ใกล้บ่
บ่
โอ้สมพอเราบ่เห็นเพิ่นย่างมาตักน้ำเพิ่นเพิ่นมาทางนี้
สองบ้านมาเอาบ่อนนี้
สองบ้านเออคุ้มสองคุ้มบ่แม่นสองบ้านเออสองคุ้ม
สองคุ้มเนาะ
หมอไหน
โอ้กระตุก อันนี้เจ้าฮู้ความลาวอยู่เหรอวะ เจ้าฮู้ความลาวบ่ฮู้ อันนี้เจ้าซื้อเอาบ่กระตุกเนี่ย
ชื่อ
ซื้อเอา โอ้เพิ่นซื้อเอาเนาะ
ตัวงานแต่ที่งานช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
แกเนี่ยกูปลอกป่าอย่าดาวอย่าช่วย
โอ้เข้าใจแล้วค่อยบ่เข้าใจ ค่อยบ่เข้าใจเจ้าเว้า
เจ้าเป็นหยังก็
เอาบ้างปอวีเลย
นี่ เฮ็ดแบบนี้เจ็บนี่
โอ
เออเจ็บบา
้
น้ำนี่มันไล่
เออเออ บ่เข้าใจ ห้ามห้ามน้ำเลยเจ็บบ้าเนาะเพิ่นว่าโอ้เอื้อยเพิ่นว่าห้ามน้ำเจ็บบ้าแต่ว่าทีมงานเราบ่เข้าใจ
โอ้เพิ่นมาแต่ไห้แน่เนาะ
นี่แบบนี้นี่มันเจ็บนี่
เออ เออไม้คานใช้ไม้คานเจ็บบ้าเพิ่นว่า พุ่นเด้ บ้านเราอยู่พุ่นแม่นบ่
Ui tổ tiên thăng.
ทางนี้โอ้
Tổ
เอ้หลายบ่ทางนั้นมีจักหลังคาเรือนทางนั้น ฮอดสิบบ่ฮอดสิบบ่
หก
หกอืม
อืมหกหลังคาเฮือนเนาะ
ไปบ่ ไปเบิ่งบ่
ไปเราตามเราไปเบิ่งตามเราไปเบิ่งบ้าน
เนาะ
เจ้าพวง
เออ
เจ้าพวงละพวงตาแม่ ประละเอ้อ
อืม
ทางยากบ่บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด มันบ่มันบ่เกิด
โอ้มันแห้งแล้งเนาะ ถือว่า
จอพวงพวงละเอ้อ
เราบ่ฮู้ว่าบ้านละเอียดเนี่ยมีสองคุ้มท่านผู้ชมเดี๋ยวสิ เพิ่นตักน้ำแล้วเราก็สิตามเพิ่นเพิ่นไปเบิ่งอ่า ถือว่าบ้านนี้บ่ทันมีโรงเรียนเนาะ บ่มี
บ่มี มีแต่บ้านใหญ่
บ้านนี้
เออ
มี
มี
โอ้
รวมคือกัน
โอ้บ้านเดียวกัน
เออ
อืม หลักๆก็ถือว่ามีโรงเรียนแล้วเนาะบ้านนี้ แต่ว่าสองคุ้มนี่เข้ามาเข้านำกันโรงเรียนนะ น้อยๆนี่ก็เข้าโรงเรียนบ่น้อยๆนี่
ว่า
บ่ได้เข้า
บ่เรียนหนังสือ
เออ บ่ได้เรียนหนังสือ
ปมก็บ่มี มีแต่ข้าวกินก็ได้
ตาชะตกตกตา
ข้าวกินก็บ่มีหมด
<laughs>
ตา
นั่นแหละ
ตกตก
เฮ็ดเฮ็ดให้เนาะท่านผู้ชมเฮ็ดให้ปลูกข้าวแต่บังเอื้อยเพิ่นให้น้ำแล้วเราสิตามเพิ่นไป จักคนลูกเจ้า
มังหายในห้องที่เรา
บ่มี
บ่มีลูก
หนึ่งคนตายแล้ว
โอ้ลูกเพิ่นคนหนึ่งแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวหลังมาเดี๋ยวหลัง ไว้
อยู่อยู่สองคนกับผัว เออ
เหลือเราเท่หนู
อืม บรรยากาศเนาะยามบ่ายๆซั่นนี้ <laughs> กำลังคึกคื้นเด้ เต็มเลยแล้วเนาะเพิ่นมาเอาน้ำอยู่นี่ท่านผู้ชม ถือว่าเบิดบ้านแหละกินน้ำอยู่นี่
เยอะ อ้าวค่ะ
นั่นคือ
เรียกเจ้ากุ้งนางจ้ะ
รายนำเราเรื่อง
ตะเบินตะเบิน
ถือว่า
มันก็เลยแกะ
หายใส่ตุกแล้วก็หาบหาบไว้เนาะใส่ไม้คานหาบขึ้นไป
แต่ซื้อก็ซื้อเอาเนาะ
อืมเพิ่นซื้อเอาได้เนาะกระตุกเนาะ <laughs>
เริ่มเปลี่ยนหนังปรอง
ซื้อเอา ตุกน้ำ
เปลี่ยนในบ้านมันเอ้ย
เออ กำลังให้น้ำ สบายดียาย
เอาทายให้ยำ
สบายดี <laughs>
ตัดต่อไป อาชีพมันเนี่ยเปื่อย
แหมไปแล้วเนาะ แต่ว่า ตักแล้วแล้วก็หาบไป
โก้เปื่อยไปดงแล้วเว้ยมันเนอะไทยเด้อออนไทย
เตรียม เอ อ
cái ăn là thai.
ก็หาเนอะช่วยเด้อคือออนไทย
<laughs> อ่า
นี่เพื่อนกระชัดนั่นเลย
เอาเอาเอา อืบอึบ
น่าหยุดกันเลยเจอไปละ
เอือบ
เย้
ได้อยู่ผู้ละ ประมาณ สิบกระตุกเนาะ ผู้หนึ่ง เอาหลายก็บ่ได้นัก น้ำบาดาลก็บ่กินเนาะ บ่แซ่บบ่
เกมบุแชบ
<laughs> โอ้ย น้ำบาดาลสูบเอาง่ายๆเลยกินบ่แซ่บเนาะ บ่แซ่บเท่าน้ำห้วย เพิ่น คือว่าแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นเคยกินน้ำห้วยแล้วเนาะ เคยกินน้ำห้วยแล้วบ่บ่ลืมกินน้ำบาดาล บ่แซ่บเพิ่นว่า
Atau cek lama. Atau ya.
แต่ว่าเฮ็ดบุญแล้วมื้ออื่นเนาะ เจ้าก็เฮ็ดบุญคือกันบ่เอ้ย
เออ
คือกันเนาะ
เออ
โอ้มื้ออื่นก็กิน งัวเนาะมื้ออื่น
เออ
แบบงัวได้เอานำกันบ่ในบ้านนี่คือกันบ่
เออ
เฮ็ดมื้อแลงก็ห่อข้าวต้มเฮ็ดข้าวหลามเนาะ
เห็ดข้าวหลาม
ครับ แขกแขกมาหลายบ่มื้ออื่นนี่
เซิร์ชไลน์บ่
หลายบ่แขก คนมาหลายบ่บุญมื้ออื่นนี่
ไล่
หลายโอ้ บ้านอื่นก็มาเนาะ กะเกียมเฮ็ดงานบุญท่านผู้ชมตักน้ำไป ตอนแรกมันก็จะไปห่อข้าวต้ม
ได้ละเรา
เฮ็ดข้าวหลามเนาะ เดี๋ยวเอื้อยเพิ่นแล้วแล้วเราสินำไปเพิ่น
เยอะ
มาเนาะทีมงานเราสิตามเอื้อยเพิ่นไป
เก็บต้นเย็น
อืม เจ้าคนบ้านนี้บ่หรือว่ามาเป็นไผบ้านนี้
บ้านนี้
คนบ้านนี้เลย
เออ
โอ้เอาเอาผัวกับผัวบ้านนี้เลย
เออ
อืม ไปตามเพิ่นไปเบิ่ง บ้านเราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะบ้านเพิ่น อืม โอ้ เมื่อยเนาะท่านผู้ชมถือว่า ย่างตามหลังเอื้อยเพิ่น ไปเบิ่งโซนทางเฮือนเพิ่นนี่เพิ่นว่ามีอยู่หกหลังคาเฮือน อ่า เราก็บ่เคย มาโซนนี้จักเทื่อเนาะ น่าจะเป็นเฮือนหลังใหญ่แหละ
Quay chị nè.
ไปใช่นี่ไปใช่ อาบน้ำบ่
ไปอยู่บ้านไง
โอ้ไปลิ้นบ้านใหญ่จะไปลิ้นบ่เนี่ย ไป
ไม่ใช่ ความใช่จะเช่าไม่ได้ชูนะ
โอ้ หลังจากตามเอื้อยเพิ่นมาตอนนี้ พบ พบแล้วเนาะเฮือนบ้านบ้านละแอนโซนทางนี้ ถือว่าเป็นเฮือนหลังหลังใหญ่เลย โอ้ใหญ่กว่าเฮือนผู้มาถ่ายอีกเนาะท่านผู้ชม โอ้ยอายเลยผู้นั้น <laughs> สบายดีแม่
สวัสดี
โอ้ เฮ็ดหยังเนี่ย เฮ็ดกะเกียมเฮ็ดข้าวหลามบ่
เออ
อืม ข้าวหลามบุญเฮ็ดบุญมื้ออื่นบ่อืม แขกแขกมาหลายบ่มื้ออื่นนี่ คนมาหลายบ่มื้ออื่นนี่หลาย โอ้ อยากเฮ็ดข้าวหลามแล้วก็เฮ็ดข้าวต้มบ่นั่น
เมินอยู่อ่ะ
บ่ได้เฮ็ดอืมมื้อแลงพู้นแหละห่อข้าวต้มเนาะ
เออ
ตอนแลงเนาะเฮ็ดข้าวต้มตอนแลงเพิ่นว่าเนาะท่านผู้ชมอันนี้เพิ่นกำลัง
ว่าตอนนี้
เกียนเกียมเกียนไม้เฮ็ดข้าวหลามนะครับท่านผู้ชมโอ้เฮ็ดเฮ็ดหลายเนาะเฮ็ดหลายว่ะคนคนมาหลายเนาะเฮ็ดหลายเบิ่งเด้อไม้เพิ่นเอามาเฮ็ดข้าวหลามท่านผู้ชม
น่ะเราดาวมันก็จุกกับปลาเลย
อืมนี่เนาะเพิ่นไปตัดมาแต่ป่าพุ่นนั้นเฮ็ดข้าวหลามบันชวนเด้อ
เออบัญชวาน
เพิ่นกำลังเอ่อปอกสาน
อืม
แกง
ไม่ทายนะ
อืม
ยืนปีเท้าเท้า
<laughs> กะเกียมอาหารไว้ให้แขกกินมื้ออื่นเนาะ
อืม
โอ้เฮ็ดเฮ็ดสวนมันต้นบ่แม่เฒ่า
เออ
เฮ็ดบ่สวนมันเฮ็ดเนาะได้เฮือนหลังใหญ่แล้วเฮ็ดสวนมันขายมันต้นได้เฮือนหลังใหญ่เงินหลาย <laughs>
น้องยาเอ็ดยาเรนะ
เออ
ตัวบนพระเลย
อะลัด
เออ
ลาย
อ่าลัดตะวันดึง
ไปไปเก็บมาแต่ป่าพุ่นบ่เนี่ย
หน้านุกนี่
เก็บมาแต่ป่าบ่เนี่ย
เออ
อืม
โอ้ไอ้บักถั่วถั่ว
เออ
ถั่วแฮ
อ้าวป้าแม่เจ้า
<laughs> บักถั่วแฮเนาะท่านผู้ชม
น่าจะตีแล้ว
อืมเพิ่นกินกินเมี่ยงได้อยู่เออกินเมี่ยงอายะอายะหยังนี่ซื้อซื้อหยังเกาะเพิ่นซื้อเจ้า
อืม
อืม
แม่หยัง
อย่าบักอย่าบัก
ยาบอก
เออ
โอ
อืม้
ยาบอกโอ้เพิ่นได้เฮือนเฮือนหลังใหญ่เลยเนาะยาบอกนี่
เออลืมนึกลงปืน
เออพืชมาเอาประแล้วก็เนยดงกระลือปืด
อืม นี่แหละเนาะพริกถือว่ามัน
มีเงิน
มันต้นนี่พลิกชีวิตอีหลีเนาะเพิ่นว่าเฮือนหลังใหญ่แต่ว่าเงินบ่หลายได้แต่เฮือนหลังใหญ่เนาะ
อืม
อืม
เบิร์นบีฟืน
ปี ปีหน้าเฮ็ดสวนมันหลายๆอีก
อืม
ได้เงินหลาย
ในหน้าตะกะบีบีกันยารือน้องอ่ะเออหลอด
<laughs> เออโอ้ เฮ็ดน้อย
นาลาเด้อ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดน้อยบ่เพิ่นว่า
อู้อาคีรนุนานะไป
อืมเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะเพิ่นว่าเนาะเฮ็ดน้อยๆอืมเอา
อืม อยากทางฮะ
โอ้ทางยาก
อืม
บัดเอาไปขายเนี่ยเอาไปขายเขามาซื้อฮอดพี่บ่
กี
เขามาซื้ออยู่นี่บ่เราไปขายนอก
อืม
ทางยากเนาะมาซื้อยากซื้อก็ได้ถูกๆเนาะละทางยาก
ทางยากอืมกี้นาลาเด้อ
อืม เพิ่นก็เข้าใจเราแน่บ่เข้าใจเราแน่หลานบ่นี่เจ้าบ่
แม่ และเจ้าในในปีอัน
โอ้ลูก ลูกผู้นั้น
อืม
อืม หลานสาวเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเข้าเข้าโรงเรียนอยู่บ่เนี่ยเข้าเข้าโรงเรียนบ่
และ เออ
บ่ได้เข้า
เข้า
เข้าโอ้ปอได้แล้วนี่
นะ
ปหนึ่งบ่
ไปด้านี่ในด้า
<laughs>
ไปปอนน่ะปอนึง
ปหนึ่งโอ้เข้าปหนึ่ง อืมเอา <laughs> ขอบใจเด้อขอบใจขอบใจขอบใจ
<laughs> ตรังนายหน่อยเด้อ เออ ตาปู
ถือว่าอันนี้เป็นเฮือนเฮือนอายะยะบล็อกเนาะหรือว่าไม่เท่า หรือว่า <laughs> ไม่เท่าบล็อกโอ้ยเฮือนเพิ่นหลังใหญ่นะท่านผู้ชมถือว่า นี่แหละ ถ้ามีเส้นทางสะดวกสบายนี่ถือว่า โอกาสพี่น้องลาวเทิงเฮานี่สิรวยนี่หลาย ถือว่าเป็นมันต้นหรือว่ามันสำปะหลังนี่สิพลิกชีวิตพี่น้องลาวเทิงสังเกตเบิ่งว่าเพียงภายในปีหนึ่งสองปี ทีมงานเฮาบ่ได้มาเขตชนบทเขตนี้นี่ ถือว่าเฮือนนี่เป็นหลังใหญ่ไปแล้วเนาะท่านผู้ชม เพราะว่า จุดพิเศษของเพิ่นนี่คือเพิ่นเป็นคนดุมั่นอยู่แล้วนะเพิ่นเพิ่นถางป่าเฮ็ดให้ บัดนี้ดินเพิ่นหลายเนาะประมาณ ห้าหกเฮกตาร์เนาะคนหนึ่งครอบครัวหนึ่ง บัดนี้เพิ่นเฮ็ดสวนมันนี่ปีหนึ่งได้ บางครอบครัวได้เป็นร้อยล้านนะท่านผู้ชมเพิ่นก็มาปลูกเฮือนหลังใหญ่ๆเนี่ย อีก สี่ห้า ปีนี่ จะบ่เห็นแล้วเฮือนหลังน้อยๆจังซี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งภาพอ่าวิถีชีวิตกันต่อนะท่านผู้ชม อืม เบิ่งคือเว้าคือเว้าหลายแท้เว้าเก่งแท้พุ่น ถ่ายเบิ่ง
ยาปลาย
เออ
ชายอะไร
สบายดีน้องชาย สบายดี อืมฟ้าสารแล้วผู้ใดหัวอยู่หั่นเบิ่ง ขึ้นขึ้นได้บ่นี่ขึ้นได้บ่
ได้
เฮ้ย
ได้
ได้เนาะ ขึ้นขึ้นยามก่อน
ยัน
ได้แต่ระวังตก
ได้ก็ได้อยู่ตก
เรื่องได้ได้เพิ่นว่ายันยันตกยันมันหักเนาะ
อืม
บ่หักค่อยเบาๆ
เป็นพี่น้องกันปะ
ตัวน้อย สองไอ้น้องบ่
อืม
พี่น้องกันบ่อืม อันนี้
เอ้ย
ปอกปอกสารบ่
ซีเรียส
ปอกสาร
อืม
ไปเก็บอยู่ป่าเพิ่นบ่นี่ล่ะสาร
อืมเก็บอยู่ป่ามันเป็นเป็ด
เก็บอยู่ป่า
เก็บอยู่บ้านเลย
เก็บอยู่หลังบ้านนี่บ่
อืม
โอ้ยหัว หัวขนาดนั้น
ชื่อชื่ออื่นดิ
เออ เก็บอยู่บนป่านะเพิ่นว่าเนาะ เอามาเฮ็ดเตรียมบุญมื้ออื่นบ่
อืม
งานบุญมื้ออื่นบ่
งะแม่น
งะ
บุญ กินงะ
โอ้บุญกินงะ อันนี้อันนี้น้องน้องสาวเจ้าบ่
บ่ เลยไผ่
เอ้ยไผเออ เป็นเอ้ยไผเพิ่นเนาะท่านผู้ชม เบิ่งสารเพิ่นมีแต่อันใหญ่ๆนะน้อยใหญ่ๆนะ สารเพิ่นไปเอามาแต่ป่า นี่กับบ้านละแอนคือกันเนาะ
อืมบ้านแลนคือกัน
ตัวนี้ปอกแล้วนะ
โอ้โหขายนี่เอาเอา
<laughs>
เจียวปกเลย
เก็บสารนะท่านผู้ชม ขอถ่ายหน่อยเด้อ
อ้าวถ่ายคนถ่าย
เออ มันเห็นเห็นนี่หัวตักน้ำมันบอกเอิน
อืม
เออ
พอบรรยากาศเนี่ยเอ็งถ่ายเมฆหมดก็แค่บอกไปไปละ
อืม ร้านบ่ ร้าน ลูกผู้นั้นเหรอวะ
เออ
เออ ร้านอายะบอกเนี่ย <laughs> ป้าแต่สีนานแรกเนาะ นุ่มๆแบบนี้ดอนคืนเลยนะท่านผู้ชม นี่ก็เพิ่นกำลัง อ่าตำข้าว
เนี่ย เนี่ยช่วยก่อน
เออ ตอนนี้กำลัง
เราอยาก
เตรียมงานบุญอีกโอ้ยวุ่นวายทั้งตำน้ำหาบข้าว
เนี่ยกระดาษเลย
ตำข้าวหาบน้ำเนาะ วุ่นวายเพิ่นว่าเนาะ
พากันละ
อืม
เอาจ้าค่ะเอาคือลูกไปเต็ม เต็ม
ตำข้าวนี่ไว้กินงะมื้ออื่นบ่
เออ
เออลูกลูกบ่เนี่ยลูกเบิดบ่เนี่ยจักคน
เมื่อในร้าน
หลาน
ลูกน้องเฮานี่
เออ
นี่ลูกเฮาในร้านลูกเอ้ย
เออ
ลูกสองคนสามคนลูกเนาะ
เออ
ลูกคนสองสามคน บรรยากาศเนาะเตรียมงานบุญพี่น้อง เบิ่ง ปอกสารบ่นะ
เออ
ผู้นี้ละหลานเนาะผู้นี้เนาะ หลานบ่ เจ้าบ่ผู้นี้
และ
ผู้นี้ละลูกบ่หรือหลาน
ลูก
โอ้ ผู้นี้ละลูกผู้นี้ผู้นั้นผู้นั้นละหลานอืม กินบ่ขนมนะกินบ่ขนม
กิน
<laughs> กินเลยนะคนนะ เบิ่งไอ้ท่าอีสานนี่แหละอาเจ้าเจ้าจะบอกจังหน่อยเออ
ร้านน้อยเพิ่นตำซอย
เอาละพายากับเรา
เออ
เราก็ดีดี
สิแลกอยู่บ่มื้อนี้นะ
สกัดไม่ได้ว่าอะไรหรอก
หลานน้อยเพิ่นกำลังปอกปอกสารเนาะ
สิแล้วอยู่บ่เพิ่นตำนี่
เออปอกสาร
<laughs>
เตรียมเฮ็ดบุญมื้ออื่นเด้
หลานน้อยเพิ่นมาตำซอย
มีแต่คนไปเก็บสารเนาะท่านผู้ชมเตรียมบุญมื้ออื่น
จักปีแหละ
ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่เจ้า
บ้านดิ
เข้าโรงเรียนบ่
หกปี
พอได้เลย พอได้เลย
เข้าอยู่บ่โรงเรียน
เออ
ประมาณปหนึ่งสมัยเนาะปหนึ่งปสอง
เข้ากันเนาะ
เออใช่ใช่ใช่
อืม น้อยๆนี่ก็ตำข้าวเป็นเนาะ อยู่ปหนึ่งเด้นี่ปหนึ่งเนาะผู้นี้เนาะ ตำข้าวเป็นเนาะปหนึ่งอีกแล้ว
ตอนนี้
อืม
เออเพลงแกต้องกรอบ
อืม ตำตำเด้อคันจะกินขนมนั่น อืม ซื้อขนมกินจ้างจ้างขนมตำให้เบิ่ง
กรอบยามันก็ยา
เลือดมาถูกปลกกลอก
อืม ซื้อซื้อปันกันกินเด้อ เอาเงินให้แล้วไปซื้อขนมปันกันกินเด้อจักคนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า สองสี่หก
เพาะยาเอ็ดแต่
หกคน เจ็ดคนแปดคน
ดูยอมประเนี้ยแกสองพันสามพันแกพันหนึ่งก็เอา
ให้หลานน้อยไปซื้อขนม ซื้อปันกันกินเด้อลาเด้อ ขอบใจเด้อเด้อ
อ่า
ขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆเออเอา
เออ จักนบอีก
เอาขอบใจไหมดูละขอบใจไหมดู
อ่า
<laughs> เออ
ไปดังก่อน
เออเพิ่นเข้าโรงเรียนแล้วเพิ่นก็ฮู้จักขอบใจเนาะ เอาขอบใจเอ้ยไป